ส่วนปั๊มโซล่า เนี่ยนะครับน้ำมันโซล่าออกดึงลูกพุ่งปี๊ดเลยเนี่ยน้ำมันโซล่า ก็เจ้าของรถก็มีความประสงค์จะให้ถอดปั๊มโซล่าไปเช็คนะครับ เราจะเปิดฝาหน้าเฟืองปั๊มโซล่า นี่ฝาหน้าเฟืองปั๊ม หลังจากเราเอาฝาตรงเฟืองปั๊มโซล่าออกเนี่ยเข้ามาดูข้างใน ถ้าเราจะถอดโดยที่ไม่ถอดเฟืองออกเราจะต้องถอดเนี่ยน็อตสี่ตัวเห็นไหมให้เห็นน็อตสี่ตัว เนี่ยถอดออกแล้วเฟืองตัวปั๊มโซล่าเนี่ยกับเฟืองตัวในเนี่ยข้างในเห็นเฟืองตรงไหนปะ เห็นปะข้างในเนี่ย มันจะต้องอยู่อย่างเดิม ห้ามเคลื่อนเลยไม่งั้นมาเคลื่อนแต่ถ้าเรามีปากกา mark เนี่ยเราก็ mark ไว้พอ mark ไว้เนี่ยเราก็ถอดทั้งเฟืองเนี่ยแล้วก็ทั้งปั๊มเนี่ยออกมาพร้อมกันแต่ตอนใส่ก็เอา mark ใส่เข้าไปอย่างเดิม โอเค นี่เดี๋ยวเราปั๊มออกแล้ว ออกมาแล้ว เมื่อกี้ mark ที่เรา mark